อีซูซุ ดีแม็ก นะครับผมมื้อนี้มาตั้งศูนย์ล้อนะครับผมลูกค้าแจ้งว่ารถมีอาการไหลซ้ายนะครับก็เลยอยากมาตั้งศูนย์ล้อใหม่นะครับเป็นตั้งศูนย์ด้วยเชือกเดี๋ยวจัดการให้นะครับ ผมตอนนี้ออกมาลองรถลูกค้าก็ไหลซ้ายไปประมาณนึงเลยล่ะ
Artlist dot i o.
อืมเรียนออกซ้ายเลย ถือว่าไปเยอะเลยนะครับโอเคเดี๋ยวจะลองไปเช็คศูนย์ล้อก่อนนะครับเบื้องต้น อาการมันเป็นแนวไหนตั้งศูนย์ล้อด้วยเชือกนะครับ เอ็ม เอส Smart Wheel สาขาอุบลนัดอะไหล่ซิ่งรถคันนี้มีอาการไหลซ้ายนะครับออกไปล่องแล้วนะครับออกไปล่องครับก่อนที่จะทำการตั้งนะเครื่องมือก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมจะมี nameplate นะครับเป็นเพจ วัดระยะมุมล้อนะครับผมแล้วก็จะมีเลเซอร์นะครับเลเซอร์ยิง
Artlist dot i o.
มุมล้อหามุมล้อนะครับจะทำการวัดมุมล้อกันนะครับมุม camber เพี้ยนไหมนะครับมา ล้อหน้าข้างขวานะครับมีอาการคือยางกินในชัดเจนเลยนี่คือกินใน นะครับนี่มาเบิ่งมุมล้อมุมล้อนะครับมุมล้อมุม camber นะครับติดลบเยอะไปหน่อยเลยมีอาการกินในหลักๆเลยก็คือนี่แหละตั้งศูนย์เดี๋ยวทำการตั้ง
Music licensing reimagined.
reset ให้ใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูข้างนั้นครับ ส่วนข้างนี้โอเคอยู่ถือว่าใกล้เคียงเดี๋ยวจะเช็คช่วงล่างนะครับผมเช็คพวกลูกหมากว่ามันอยู่ปกติบอแตกหรือลูกหมากหลวมบอนะครับอ่ะเดี๋ยวจะทำการเช็คก่อนที่จะทำการตั้งศูนย์ให้ใหม่นะครับมา หลังจากที่ทำการปรับตั้งนะครับได้ตัวเลขที่ต้องการนะครับ ผมนี่ทำงานต้องมีตัวเลขนะครับทั้งสองล้อทั้งสองข้างนะครับแล้วจะทำการดึงเชือกนะครับ
Artlist dot i o.
ถึงขั้นตอนการตั้งเชือกนะครับผมจะเกี่ยวเชือกจากข้างหลังนะครับจาก nameplate ข้างหลังเกี่ยวเชือกหน้าหลังเลยนะครับผมก็จะทำการขันตั้งตัวเลขนะครับที่ต้องการนะครับนี่คือเซตตั้งให้แล้วตัวเลขที่ต้องการเป๊ะๆนะครับผมทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวจะออกไปลองรถลูกค้านะครับผมลองขับดูอ่านะครับ
Music licensing reimagined.
ตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวให้ลูกค้าลองขับนะครับผม
ได้อยู่
เป็นไง
ได้
ต่างจากเดิมไหม
ต่าง
มาปล่อยเลยนี่
ต่างครับ
นิ่งกริบเลย
ใช่ ปกติปล่อยมันจะไปแล้วซ้าย
อ่าถ้าปล่อยนี่ไหลเลยใช่ไหมพี่
ใช่
ถ้าต่างจากเดิมต่างจากเดิมกี่เปอร์เซ็นต์พี่
จากเดิมมันปกติมันประมาณ
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้มัน แปดสิบเก้าสิบไปแล้วครับ
อ่าถือว่าผ่านไหมพี่
ครับ
อ่านะครับลูกค้าให้ ให้เปอร์เซ็นต์ความต่างนะครับคือจากเดิมเพิ่มขึ้นมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่าโอเคนะครับจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานตั้งศูนย์ล้อด้วยเชือกนะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คแล้วคันนี้จะเดินทางนะครับเลยแวะมาตั้งศูนย์นะครับส่งงานจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีนะครับผมงานตั้งศูนย์ล้อนะครับแก้ไขปัญหามาได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ
Artlist dot i o.